สวัสดีค่ะ เหมือนคิงคองอะ <laughs> ขึ้นสู่ป่า โอ้โหเต็งดูตัวยาวมาก
บรรยากาศเหมือนสี่เหมือนห้าโมงเคยกินดิ หิวอ่ะ
น้องมองไง
เอ้ยไปถ่ายดิ
ทำทำท่ากินให้น้อง
เออกินดีพี่ ติงกินกินนี่หอมอ่ะ
เออ กินได้ปะ
ได้ <laughs> ถ่ายไม่ทัน หนึ่งสองสาม
ไก่อะ
ชี้แบบนี้
ทำไมดึงเดินแล้วไม่เสียงอ่ะ เดินไหน
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราพามากันที่สวนสุขภาพรฟม.พระรามเก้านะคะ
สวัสดีค่ะ <laughs> วันนี้เรามาออกกำลังกายกันที่
สวนรถไฟ
สวนรฟมพระรามเก้า มัว
มีคนมาเขินเลย
มีที่จอดรถอำนวยความสะดวกดีมากๆนะคะ ทั้งรถยนต์และมอเตอร์ไซค์ ถ้าเป็นรถยนต์ต้องแลกบัตรเข้ามาด้วยนะคะ ส่วนนี้จะตั้งอยู่ในของการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยนะคะ หรือว่าเรียกว่า เอ็ม อาร์ ที นั่นเอง ส่วนนี้เข้าฟรีนะคะ แล้วก็จะมีกิจกรรมต่างๆให้ทำ จะมีให้อาหารปลาได้ด้วยนะคะ
จริงถือ
<laughs> ไม่กล้าถือ
แน่นอน
ก็ถ่ายกล้องหลังมาถือให้มา
อันนี้ก็จะแบ่งเป็นสองเลนค่ะ มีเลนเดินแล้วก็เลนวิ่ง เลนที่เราอยู่เป็นเลนเดินนะคะ ทางด้านซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นร้านขายขนมขายน้ำ แล้วก็ขายอาหารปลานะคะ
วิ่งนิดนึง
พื้นที่สวนค่อนข้างกว้างเลยค่ะ ภายในสวนก็จะมีสระน้ำค่อนข้างใหญ่เลยนะคะ แล้วก็มีที่นั่งให้นั่งตามจุดต่างๆได้ถัดมาจากร้านขายของนะคะ ก็จะมีเครื่องเล่นให้เล่นได้นะคะ ยืดเส้นยืดสายก่อน หรือใครไม่อยากวิ่งหรือเดินก็สามารถพาลูกๆหลานๆหรือพ่อแม่มานั่งเสพบรรยากาศได้นะคะ
คันอะไร
ภายในสวนลมจะค่อนข้างดีมากๆเลยค่ะ
เหมือนคิงคองอะ <laughs> ขึ้นสู่ป่า <laughs> แล้วบอกไม่ถ่าย
เดี๋ยว
ที่นี่เปิดทุกวันนะคะ อันนี้เป็นเวลาเปิดช่วงเช้ากับเย็นค่ะ อันนี้จะเป็นแผนผังแล้วก็ประวัติของเขานะคะ ก็จะสร้างขึ้นตั้งแต่ปี สองห้าหกสาม ภายในสวนเนี่ยก็จะมีต้นไม้ดอกไม้ชนิดต่างๆ อันนี้จะเป็นลานด้านในนะคะ เผื่อใครอยากจะวิ่งเยอะกว่าเดิม ก็สามารถวนเข้ามาในนี้ได้นะคะ
สวยอ่ะ
หืม
สวยเนาะเขาว่า
จากที่แบมเดินมานะคะ เราวัดด้วยนาฬิกาเนี่ย ถ้าเดินรอบในด้วยก็จะประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลนะคะ รวมทั้งหมดเลย ก็ปกติถ้าเราเดินประมาณ สองถึงสาม รอบก็จะประมาณได้ สามถึงสี่ โลนะคะ
นี่ถ้าพูดอังกฤษไม่ได้นี่คุณรู้ว่ามิจฉาชีพแล้ว
เออ บอกว่าพูดภาษาอังกฤษได้ไหมอ๋อได้ค่ะ
นั่งหัดฟังเยอะ
น้อง โอ้โหเต็งดูตัวยาวมาก
อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศด้านในนะคะ ถ้าใครเน้นออกกำลังกายมากๆ ด้านในจะค่อนข้างสงบนะคะ
ท้องฟ้าสวยอะ เมื่อกี้คือสวนที่เราไปเดินวนมานะคะ เนี่ยก็เดินออกมา แวบ ทบ ท้องฟ้าโคตรสวยอะ
ภายในสวนก็จะห้ามนำจักรยาน รถมอเตอร์ไซค์ แล้วก็รถยนต์เข้ามานะคะ รวมทั้งสัตว์เลี้ยงด้วยค่ะ
Soft sands under feet, waves touch like a beat. Golden skies all around, where the love is found. Breezes whisper a song, nights that never feel wrong. Moonlight dances so bright in this endless night. Beach vibes calling with the tide, we're falling into sunset dreams, where everything gleams.
อ่ะค้างไว้ก่อน เดี๋ยวนะ
Palm trees swaying slow,
ใครจะลงแล้วไปเชื่อติด
hearts in rhythm, no tides rise with our cheer, feeling you near.
มัน โยกเลย
ทำอู้อู้อู้ อู้อู้อู้
Stars paint the sky so high.
เร็ว ตรงนู้นน่ะสวย
ตรงไหนรูปเหรอ
ใช่
อ่ะ โอ
นิดเดียว
้
เออ ใช่เห็นไหมต้องต้องผอมแล้ว
ปาล์มนี่หล่อนะอย่างนี้ต้อง
ป้ายืนบังปามไว้ มาปามมา
บูชาบัว ชี้แบบนี้
สู้ๆปาล์มอย่างเงี้ยเก่งแล้วลูก
อืมแล้วทำไมของเต็งเยอะให้ขนมปัง กินโหปลาตัวกินเลยโหท้องฟ้าโคตรสวยอะเด้ง เออ แกงเต่า นี่มันแกงเต่านี่หว่าแล้วก็กดถ่ายรูป ปลามารอเต็มเลย ปลามันอิ่มแล้วป่ะมันไม่กิน เต็มเลย มาแล้ว
ในจอแม่งสว่างกว่าของจริงอีก ของจริงยังมืดอยู่เลยในจอสว่างเหมือนสี่โมงเลยในจอ
จริงเหรอ มันในนี่ไงอุ้ยเต่ามา มันมันสวยไงก็เลย
มันแสงมันจ้าไป
แล้วเต้งก็แตะเหรอ
ไม่ แต่เหมือนแต่มันก็สว่างเลยอะ
ก็ดีอะ
เออบรรยากาศเหมือนสี่เหมือนห้าโมงไอ้กินนี่ หิวอ่ะ
เด็กบอก <laughs> น้องมองไง
นี่ไปถ่ายเด็ก
ทำ
เออพี่ดีพี่
ทำท่ากินให้น้อง
ติงกินกินนี่หอมอ่ะ
เออ กินได้ปะ
ได้
<laughs> เด็กดูปลาดิไก่ ถ่ายปลาไม่ทัน
อืมคันย่า
อะไร มือถือหล่นไปนี่ไม่ต้องเอาขึ้นมาเลยนะ
<laughs> ถ่ายไม่ทัน หนึ่งสองสาม
ไก่ไก่อะ
นี่ก็น่าเป็นแสนเก้าแล้วนะ
ยิ้ม <laughs> ฟันขาวจัดเลย แล้วกลับบ้านไปกินไอติมกันดีกว่า ไปไหนต่อคะน้องปาล์ม กินไอติมอะไร
นี่ไผ่ทอง
เดี๋ยวไว้เจอกัน บ๊ายบาย
ถ่ายอากาศด้วยนะบอกครูไหม
ครูอะไรนะ
ครูแม็ก ครูแม็กเทคโนโลยี
<laughs> ดูนะ